안녕하 세 요 สวัสดีค่ะพบกับช่องพังกติ่ง Channel
안녕하 세 요 สวัสดีค่ะพบกับช่องพากติ่ง Channel วันนี้นะคะเราจะมี React Stage ของ NCT DREAM มีชื่อว่าเพลงว่า
ใช่เลย
Hot Sauce ค่ะ
ต่อจากตัว MV ที่แล้วเลยค่ะ หรือคลิปที่แล้วที่เราทำไปนะคะ อันนี้เป็น stage ของ NCT เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ยัง
ยัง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 มึงอย่ากินกูตกใจตามมัน ตื่นเต้นตื่นเต้น
เห็นขวดก็กรีดแล้ว
อุ้ยอยากได้ซอส โอ้
โอ้เจโน
ย โอ้ยปัง
โอ้เจมินา เจมินา วีขาวแบบว่า เต้นเป๊ะมากเลยอะชอบ
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สีผมมาไม่ค่อยน้ำเงินเลยอะใช่ไหม
ออกน้ำเงินเทาอ่ะ
L L
โอ้ยน่ารักมาก โอ้ยเจมินเจมินเจมิน
จีซอง
เออ
จีซอง
พี่สอง
จีซองเมื่อกี้จีซองไหม
ยังหลับอยู่สองคนเนี่ยเหลินจิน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 
เหมือนจีซองผมนี้ดีมาก พูดได้เลย
ใช่ปะ
ใช่ เมื่อกี้เห็นเสื้อเจโน่เปิด
วิมึงเนี่ย
ตาไวมาก กาลามาเตีย
โอ้ยมึงท่าเต้นดีมาก
คน
อืม
ชอบไอ้ก็ดินอะ เขย่าเขย่ากดกด
ว้าว
คาราบาว
มิว ว้าวเจมินเจมินเจมิน
อ๋อ แจมินแบบจะหล่อก็หล่อเนาะจะน่ารักก็น่ารักอะงงมากเลย
ใช่ ชอบมากเลยนะผู้ชายหลายลุคเนี่ย
ลุกหนึ่งลุกสองลุกสาม กูก็ลุกให้ได้
เจอเขาไปนี่คลุกคลานเลย โอ
เพิ่งสังเกตแฮชานใส่กางเกงขาสั้น
้ย ไอ้สัน
มีเสื้อขาดด้วยอ่ะ
มันเป็นสไตล์
มันกร้าวใจไง อ่า
โอ้ย
หล่อว่ะ
รู้สึกว่าแฟชั่นดีมากเลยนะของเอ็มวีเนี่ย
กาลาบาเตีย
อุ้ยนี่นี่จีซองจีซอง
นี่ไงท่อนนั้นอะ โซโรจีซอง
อืมดีมากดีมาก
น้องดูโตมากเลยอ่ะไม่ไหวมึง โอ้ยหน้าแฮชานตะกี้นี้เอาตาย
อืม
อย่าละกดกด โอ้ย
โอ้ยฉันเลิกผมดีมากชอบผมสีนี้
แต่ว่าสีนี้สวยมากเนี่ย แล้วน้องขาวด้วยนะขาวมาก
ใช่ปะ อุ้ยหล่อก็หล่อ อุ้ยเหลือนจิน
กระแทกให้สวยเข้าไปอะไรเงี้ย
ใช่ปะอุ้ย อุ้ยนี่นี่นี่
โอ้
เบรกแดนเบรกแดน
โอ้ย
เชฟ
ปังปัง
เอ เออ เอ
ว้าว
โหท่านี้แบบ
โอ้ย บัวปัง
I'm the one
โอ้หล่อมาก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 
มี7คนแล้วดีเนาะแล้วหน้าตาดีชอบ
ใช่ปะใช่ปะ
จริงชอบ
รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบ โอ้
แจมินเริ่มด้วยเจโน่จบด้วยแจมิน
โอ้ยมึงปัง
จบด้วยตระกูลเจ
ชอบการแต่งตัวของ stage นี้มากแบบ
ใช่ เอ้ยแต่มันเป็นตัว MV เลยปะใช่ใช่ดิ
สีผมดีทุกคนเลยหน้าดีทุกคนแบบหล่อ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 ทุกคนหล่อสวยหมดทุกคนเลยค่ะ
ใช่ หล่อมากหล่อไม่ไหวหล่อปวดหัวเลย
เสียงแบบหล่อจริงๆ
จะบอกว่าแต่ก่อนอ่ะก็คือแบบว่าติดตาม แบบ NCT DREAM ตั้งแต่แบบแรกๆเลย Chewing Gum แบบว่าเปิดมานี่คือเฮ้ยวงนี้เด็กมากเลยทั้งที่อายุเท่ากันตอนนั้นเฮ้ยเด็กมากแบบยิ่งจีซองนะผมแบบว่าเออนั่นแหละหยองๆหน่อยแล้วก็ เป่าลูกโป่งเฮ้ยน้องเด็กจังวะอ๋อไปดูประวัติน้องรุ่นเดียวกับกูเลยแบบว่าเออทีเนี้ยพอผ่านมาใช่ป่ะ
เขาโตกับเราอีก
โหน้องโตมากน้องโตมากๆเลยแล้วก็ในแต่ละ MV ที่ เขา comeback มานะ แรกๆนะบอกได้เลยว่ามาร์คลีไอ้แบบแจมินคนแรกเลยที่ชอบคือแจมิน คนที่สองแบบว่าตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่แจมินหายไปใช่แล้วก็แบบว่าเพราะว่าเป็นเหมือนสุขภาพแบบต้องไปผ่าตัดใช่ไหม
แล้วก็กลับมา
แล้วทีนี้ใช่ในมันมีช่วงหนึ่งที่แจมินหายไปชอบโดนเต็มๆเลยก็คือมาร์คลีโดนมาร์คลีตกตอนนั้นนะเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ไงนางแบบนางโตแล้วแบบเอ้ยแบบเฮ้ยถ้าไม่แฟนแบบมาร์คลีเนี่ยบ้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยสักแป๊บหนึ่งมาร์คลีก็ไม่ได้อยู่ใน NCT
ไป
DREAM ใช่แบบว่าไปโตกว่าใช่ป่ะ
แล้วพอกลับมามันเป็น
เหลินจีนแบบเจโน่ตอนแรกเจโน่มาแบบตอนลองมาก็เป็นเจโน่ใช่ป่ะโอ๊ยโดนเจโน่ตกหนักมากลองมาก็คือเหลินจินเพราะว่าสองคนนี้มาคู่กันก็คือโน่เหลินค่ะทุกคนก็แบบว่าไม่ไหวสักแป๊บหนึ่งก็แฮชานกับจีซองช่วงเนี้ยจริงเก็บกดมากช่วงเนี้ยแบบแฮชานกับจีซองแบบว่าเฮ้ยแกดูโตมากดู bad boy อะแฟนมากไม่ไหวแล้วแล้วคือเฉินเลอล่าสุดก็คือแบบ น่ารักมากเลยจริงๆ
กูรู้แล้ว
ชอบทุกคนค่ะทุกคนไม่ต้องพูดถึงแบบกูพูดถึงทุกคนเลยจริงๆ เก็บกดมากไม่ไหว
ใจเย็นๆไว้ตรงนี้แล้วไปดูเพลงอื่นก่อน
ใช่เดี๋ยวเราไปดู stage ต่อไปกันดีกว่า stage ต่อไปมีชื่อว่า
ไม่งั้นน่าจะไม่ได้ไปดู
ใช่ Dive Into You Dive Into You ค่ะทุกคน
ไปแล้ว ไป กดเลย
อยากไปอยู่หน้าไอ้หน้า stage
มากับนั่งอยู่ตรงนั้น
พร้อมโซฟา
อื
เอ้ยชุดใน
ม
MV
อ๋อ
ชุดมาร์กอะ โอ้โห
โอ้ยมาร์กหล่อมาก
โอ้ โอ้ย มึงหน้าใกล้มาก แล้วมันมีแบบว่า มาร์คแฮชานนะมึง มาร์คหล่อมากเลยอะ
มึงดีมาก โอ้
โอ้ my god จีซอง
จีสองโอป้า โอ้ย
ไอ้นี่ป้ายูเวนไดอิทูจูอะไรสัก จะปอจะ
โอ้
โอ้ยท่าเต้นเลยมาพร้อมกับโลมา
ย เพลงดีมากเลย
แต่กูดูข้างหลังอะตอนเนี้ย
น่ารักมากเลย
ดูมาร์คลีอยู่ เหมือนล่องลอยนะข้างหลังอะ
ใจเย็น โอ
แซมิน้ แซมินเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นมากจริง
โตโตมาก แต่แจมินมีกล้ามปะ
ๆมึงดูคนหลัง
เจโน
เซโน่
หล่อปะวะ
หมอ หมาน้อยซามอยของแม่อย่างเงี้ย
อืม โอ้
ก็คือมาร์คลีมองเอาตายมากอ่ะกูก็
โอ้
มาร์คเหลินเหมือนกันเด้อ
ละลายแล้วอ่ะ
มึงจริง
โอ้ยเสียงกูชอบเสียงแฮชานมาก
จริง
เป็นแบบละมุนหู
ถ้าขับรถเหรอหรือว่ายังไง โอ้โห
โอ้
เสีย
ว้าว
ดูท่าไม่ยากเท่าไหร่อันเนี้ยดูแบบสบาย
เน้นร้องอ่ะ
ๆดูสานฝันเนาะ
โอ้ โอ้ยคนสวย
ว้าว โอ้ well
อืม
โอ้สงสารโซฟาแท้ลูก
กูอยากเป็นโซฟา
ย่ำยีมันเหลือเกิน
กูอยากเป็นโซฟาอยากดูเขายำยี
เหยียบทุกคนเลยมั้งนะมาร์คลีก็เหยียบ โอ้ยมาร์คลีโคตรหล่ออะ
โอ้เสียงแรปของพี่มาร์ค
จริง โอ
อื้อหือเสียเลยลูกแม่
ชอบไอเนี่ยจังไอเป่าๆเนี่ย เดี๋ยวกูเป่าให้มาปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ ดีมรอบนี้ดีมาก
จริง
โอ้ โอ้เสียง
เนี่ยกูบอกแล้วกูโดนอาจารย์ตกช่วงเนี้ย
มึงแต่พี่มาร์คแบบ
ใช่ มาร์ค MV นี้หล่อจังวะ ไม่ใช่ MV ดิ stage
โอ้เสียงจบ
มาร์คดีดีมากเลยว่ะ
โอ้โหมึงเสียงจบปังมาก
ปุริเย่เลยวะ
หล่อมาก
นี่เลย นี่เลย
นี่เลยนี่เลย
นี่เลย
อันนี้เพลงอะไรนะ
แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง Rainbow
Rainbow
Yeah ไปฟังกันดีกว่าค่ะ
Dive to You เสร็จต่อไปก็
Rainbow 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 ก็คือเพลงช้าเพลงนั้นใช่ไหม
Rainbow Rainbow ที่มันแบบ
ที่มาร์คลี
MV สั้นๆอ่ะ
ใช่ที่มาร์คลีเป่าไอ้นั่นปะวะเป่าเทียนของ
อืมอืม
ปีสอง ไม่มีเต้นใช่ไหมนะ
ไม่รู้ยืนอย่างนี้น่าจะเสียง
ไม่น่ามีหรอกเสียงขนาดนี้
อ๋อ
Oh my god
โอ้
ฟังครั้งเดียวก็คือติดแล้วจริงๆบอกได้เลย
โอ้ my god อ๋อ
ดีว่ะ
อืม
ปี๊ดเลย
อืมวงนี้มันวงแบบ เสียงดีมาก
กูเห็นน้องยกไมค์ขึ้นมากูรอเลยนะ
โอ้
มึง feeling คือดีมาก
ดีมากดีมากดีมาก
เสียงหลบโคตรดี
โอ้ โอ
แล้วข้างหลัง้ คือ แบบ stage คือเป็นใจมากกูบอกเลยอันเนี้ย
stage ดีมากบอกเลยดีมาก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  อ๋อ อ๋อ เพลงที่แบบสวยมาก
จริง เพลงนี้คือดีมากอะ โอ้ โหยมาร์คลีดีมากลูก มึงมาร์คลีดีมากไม่ไหวแล้วจริง
โอ้ย ปัง โอ้
ๆเพลงดีมากอะ เสียงหลบคือดีมากเลยเนาะ
อืมอืม โอ้พี่มาร์คหล่อมากโอ้ยหล่อทุกคนเลยโอ้ยหล่อหล่อสวยน่ารักทุกคนเลย
อันนี้คือยืนเรียงตามพี่นี่เลยปะวะ ไม่รู้ว่าเวลาบนเวทีอะ
อืมอืมน่าจะปะไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือคนแรปก็คือร้องด้วยนะเนี่ย
ประสานเสียงได้ลงตัวมาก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 
จริง เนี่ยมาร์คลีลุคนี้คือโคตรดีโคตรโคตรอะ เป็นการกลับมาที่ดีมากเลยมาร์คลีบอกไว้เลย คุยกับใคร
ใจเย็นๆนะ
โอ้ย ทำไมอย่าทำอย่างนั้น
เออดีมาก
บอกในคอนอย่างเงี้ยเหรอ
มึง ร้อง มึงเหมือนจริง
โอ้ยดีมากท่อนนี้ดี มันจะมีท่อนอันนี้ป่าวะท่อนแบบหายโน้ตเนี่ย
มึงไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ของมัน Dreaming นี่ดิ
โอ้ย
มึงกูเห็นเจโน่ นางสลับไอ้เนี่ยใหม่แล้วจะได้ว่า
อืมอืม โอ้
เขิน
มึงหยิกกูทำไม
แต่จะมาคือมันเหมือนรักสามเศร้าเลยเนาะมาร์คลีอยู่ข้างๆเลยอะ
มึงจิ้นไม่ว่าแต่มึงจะคิด
ไม่ไหว
โอ้ย เพลงมันเศร้านะมึงก็ยังจะจิ้นอยู่
โอ้ยเพลงมันเศร้ามากเลยนะแต่แบบไม่ไหวจิ้นไม่ไหวจริงๆคือมาร์คลีร้องอยู่แล้วนางก็แบบ
ฟังมา
แล้วก็มีเจโน่อยู่
เหมือน มีมึงสังเกตหนักมาก
เออจริงทุกคนเพลงดีมากๆเลยแบบ
จบไปแล้วค่ะกับ3 stage
ชอบมาก ใช่กับสาม stage มาร์คลีถี่มากเลย stage นี้แบบ oh my god อยู่อย่างเงี้ยมาร์คลี
ปังมาก รู้สึกแบบ อะไรนะอัลบั้มนี้แบบปัวปัง
ปัวปังอลัง
ปัวปัง
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย
너로 숨을 손 흔들어 숨가빴던 오늘의 끝에 함께인 서로의 기대 우리 눈을 감고 편히 잠이 들고 다시 꿈을 꾸고.